พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง ศุภาลัย เออร์บานา บางนาวงแหวน โครงการใหม่จากศุภาลัย โครงการตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ติดถนน เข้าจากถนนกิ่งแก้ว เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เข้าออกได้ถึงสองเส้นทาง คือถนนกิ่งแก้ว และถนนวงแหวนรอบนอก เดินทางสะดวกเชื่อมต่อถนนบางนาตราด ถนนวงแหวนรอบนอก และถนนอ่อนนุชลาดกระบัง ใกล้รถไฟฟ้าถึงสามสาย พื้นที่โครงการประมาณ เจ็ด ไร่ พื้นที่ดินเริ่ม ยี่สิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ประเภทโครงการเป็นทาวน์โฮมสามชั้น และบ้านแฝดสามชั้น โครงการมีแบบบ้านให้เลือกสองแบบ ได้แก่ แบบบ้านสุภวิทย์ และแบบบ้านสุภสิน แบบบ้านสุภวิทย์ เป็นทาวน์โฮมสามชั้น ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบ ตารางวาขึ้นไป มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านสุภสิน เป็นบ้านแฝดสามชั้น ที่ดินเริ่มต้น สี่สิบสี่จุดแปด ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ สาม ที่จอดรถ แฟซิลิตี้ภายในโครงการครบครัน อาทิ สวนสาธารณะส่วนกลาง กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เข้าออกโครงการ ผ่านระบบ Easy Pass เฉพาะลูกบ้าน เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาวน์โฮมราคาเริ่มต้น สามจุดสี่เก้า ล้านบาท หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ